สวัสดีครับ ผมนายจอมปรีชาคงเจริญ เป็นครัวเรือนต้นแบบของโครงการโคกหนองนาโมเดล หมู่ที่9ตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ในพื้นที่1 ไร่ซึ่งสนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชน จากที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ศึกษาโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9มา ก็นานพอสมควรนะครับแต่ได้มาคุยกับพ่อแม่ว่าจะขอพื้นที่สักแปลงหนึ่งเพื่อว่าจะมาลองทำโครงการนี้ หลังจากได้เข้าร่วมโครงการ ผมก็ได้ไปศึกษาอบรมเรียนรู้ต่อที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชน จังหวัดยะลานะครับ หลังจากได้ไปอบรมแล้วก็กลับมาปรึกษา หาวิธีกับเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนอำเภอสทิงพระ ในการทำแบบ ออกแบบ เพื่อให้เข้ากับพื้นที่ที่มีอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อเราทำการออกแบบเสร็จก็ได้มาเริ่มดำเนินการขุดกัน หลังจากได้ดำเนินการขุด อาจจะมีฝนตกมาประปรายบ้างทำให้เริ่มมีน้ำนะครับ ก็ได้เริ่มปลูกป่า ห้าระดับตามที่ หลักเศรษฐกิจพอเพียงว่าไว้นะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็มี แผนไปว่า จะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นเงาะมังคุด ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ เพาะพันธุ์ไว้หลายต้นแล้ว รวมถึงจะมีการทำปุ๋ยเพื่อใช้เอง เพื่อว่าจะได้ต่อยอดไปสำหรับการเป็นศูนย์เรียนรู้ของคนในชุมชนนะครับ จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลของกรม การพัฒนาชุมชนนะครับ ทำให้ผมเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9มากขึ้น ซึ่ง ปรัชญาตัวเนี้ย สอนให้เราอยู่อย่างเป็นคน พออยู่พอกินทำทุกอย่างให้เหมาะสมกับตัวเราครับ ซึ่งหลักการตัวเนี้ยผมมองว่า ทุกคนรวมถึงตัวผมในครอบครัวเนี่ยสามารถนำไปใช้ เพื่อดำรงชีวิตในอนาคตได้ ตลอดไปเลยครับ จากการได้ ร่วมงาน ได้ทำ โครงการโคกหนองนาโมเดลกับพัฒนาชุมชนอำเภอสทิงพระครับ ทำให้ผมมองเห็นว่าโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่ดีมาก มันสามารถให้ความรู้ในครัวเรือน รวมถึงสร้างเครือข่าย ผมมองว่าผมประทับใจมากครับกับ โครงการนี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ